สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนมือถือธรรมดาให้กลายเป็น เกมมิ่งโฟน กัน คุณผู้ชมจะเห็นตุ่มสองตุ่มที่ยื่นออกมาจากตัวฟิล์ม กดปุ่มเล็งดูนะครับเอ้ย <laughs> ยิง โอ้ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ แต่มันเล่นเกมดีขึ้นจริงอะ เนี่ยมันเล่นง่ายมากอะ เรียบร้อยฮะ มันทำให้การเล่นเกมเนี่ยง่ายขึ้นมาก คุณผู้ชมน่าจะเคยประสบปัญหาเวลาเล่นเกมบนมือถือโดยเฉพาะเกมยิงปืนเนี่ยโอ้โห นิ้วนี่งอเป็นกุ้งเลยเอานิ้วมากดบนจอที่ยากลำบากและบางทีเล่นนานๆไปเนี่ยมันเกิดปัญหาการเมื่อยล้าทั้งมือทั้งนิ้วเนี่ยปวดไปหมดซึ่งมันไม่เหมือนกับ เกมมิ่งโฟน เนาะที่มันมีปุ่มพิเศษอยู่บนนี้องศาการกดมันธรรมชาติมากกว่ามันไม่มีปัญหาการเมื่อยมือแล้วผมก็ได้ไปเจอของเจ๋งๆมาอย่างหนึ่งครับแค่เราใช้เคสแล้วก็ฟิล์มจาก RhinoShield ตัวนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนมือถือธรรมดาให้มีปุ่มกดเหมือน เกมมิ่งโฟน ได้เออมันก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ RhinoBuff เอฟ พี เอส Precision Kit มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยนี่ครับเทคโนโลยีของเขามีการจดสิทธิบัตรด้วยทำงานได้โดยการเอานิ้วแตะเท่านั้นไม่ต้องชาร์จแบตไม่ต้องใส่ถ่านเฮ้ยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันมันจะเจ๋งอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองแกะดูกันเลยนะครับตรงนี้เขาจะเขียนบอกว่าสำหรับรุ่น iPhone สิบห้า Pro Max ซึ่งเคสตัวนี้สามารถเลือกใช้ได้กับ iPhone สิบสี่ iPhone สิบห้า ทุกซีรีส์เลยนะฮะมาดูข้างในกันครับ โอ้เปิดมาชั้นแรกก็จะพบกับตัวเคสนะครับแยกไว้ก่อนแล้วก็เปิดมาดูข้างในอ๋อก็จะพบกับอันนี้เป็นตัวช่วยในการติดตั้งนะครับไม่ต้องห่วงว่าซื้อมาแล้วจะติดตั้งไม่เป็นเพราะว่านี่เขามีอุปกรณ์เสริมนะครับทำให้เราติดตั้งฟิล์มได้ง่ายขึ้นนะไม่ต้องพึ่งร้านก็ได้อันนี้เป็น installing kit นะครับแล้วก็หมดแล้วในกล่องมีแค่นี้เดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมจะเริ่มที่ตัวเคสก่อนนะครับจะสังเกตได้ว่าเขายังไม่ได้ใส่ตุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มลดเสียงอะไรมาให้นะครับเราจะต้องมาติดตั้งเองนะครับ ปึ๊บอ่ะก็จะได้มาทั้งหมดสี่ปุ่มอย่างนี้จัดการเอาใส่เข้าไปเลยปึ๊บนะครับเห็นไหมก็จะมีปุ่มออกมาแล้วเหลืออีกสามปุ่มก็ใส่ไปเลยครับ โอเคเรียบร้อยสวยงามแล้วก็มาแกะซองนี้กันก็จะได้พวกนี้มานะครับเอาผ้ามาเช็ดจอก่อนเลย อืมเอาให้เอี่ยมอ่องนะฮะ ห้ามให้มีฝุ่นแม้แต่นิดเดียว เอาตัวเคสมาเป็นฐานนะครับวางโทรศัพท์ของเราลงไปแล้วมาดูตัวฟิล์มของเราไม่ต้องกลัวว่าจะติดตั้งยากนะครับเขาจะอยู่ในบล็อกมาพร้อมเลยเราก็แค่ลอกฟิล์มแล้วก็โปะลงไปนะครับไม่ต้องกลัวมันจะเบี้ยวอะไรเลยนะฮะลอกตัวนี้ออกครับ ปึ๊บแล้วก็นำประกบลงไปกับโทรศัพท์ของเราเลยนะฮะ แบบนี้แล้วก็ลอกตัวนี้ออกได้เลยนะฮะ จากนั้นก็เอาบล็อกออกครับก็จะมีฟองอากาศอยู่นิดนึงไม่ใช่ปัญหาครับใช้ที่ไล่ฟองอากาศรีดออกไปได้เลย ไปจ้าไปไปโอเค เรียบร้อยเป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมฮะเดี๋ยวยังไม่เสร็จคุณผู้ชมจะเห็นตุ่มสองตุ่มที่ยื่นออกมาจากตัวฟิล์มนี่เลยครับคือปุ่มพิเศษที่เราสามารถกดได้เออลอกสติกเกอร์ออกเลย แล้วก็ดันไปติดกับด้านหลังครับ ปึ๊บ ปั๊บ โอเค ลองกดกดดู อุ้ยได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงคลิกไหม แล้วก็นำน้องใส่เข้าไปในเคสได้เลยครับ ให้เอาด้านที่มีตุ่มใส่เข้าไปก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้ว เรียบร้อย <laughs> ไม่ยากเลย ใส่เรียบร้อยครับ ความรู้สึกแรกเลยคือเบามากนะครับ ไม่ต่างจากการถือโทรศัพท์ธรรมดาเลย และที่สำคัญการออกแบบเขาด้านหลังเปิดโล่ง ระบายความร้อนได้อย่างดีนะครับ ความร้อนไม่สะสมภายในตัวเคส หรือเราสามารถใส่พัดลมระบายความร้อนเสริมได้อีกเวลาเราใช้งานเจ้าตัวเคสตัวนี้ แล้วคุณผู้ชมเห็นเคสเขาเรียบๆบางๆแบบนี้เขากันกระแทกระดับ military standard เลยนะฮะ มาดูปุ่มของเขานะครับทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ feeling การกดเนี่ยตุ๊บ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 ติดนิ้วดีมากนะฮะน่าจะกดมันน่าดู เดี๋ยวมาลองใช้งานเล่นเกมกันจริง ๆ เลยนะครับอ่ะตอนนี้เข้าเกมมาปุ๊บ เราจะยังกดปุ่มอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ เราจะต้องไป setting กันก่อน ไปที่การตั้งค่า การควบคุมแล้วก็ปรับแต่งนะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นที่ใต้ปุ่มกดเนี่ยมันจะมีแถบขาวๆเล็กๆอยู่สองเส้นนะฮะทั้งสองด้านเลยเห็นไหมเราอยากจะใช้ปุ่มไหนทำอะไร ก็ย้ายปุ่มในเกมไปที่ใต้แถบนั้นได้เลยครับ อ่ะอันนี้เป็นปุ่มยิงเนาะอันนี้ปุ่มเล็งนะครับ กดบันทึกไป โอเค ลองกดปุ่มเล็งดูนะครับเอ้ย <laughs> ยิง โอ้โอ้โห นี่มันสัมผัสใหม่แห่ง iPhone ครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามันจะสามารถกดแถบด้านบนนี้ได้ วู้ โอ้โห เจ๋งว่ะ เจ๋งมาก เล่นง่ายเล่นสะดวกขึ้นเยอะเลยครับ ทุกทีเราต้องเอานิ้วงอขึ้นมากดบนจอแบบเนี้ย เห็นไหมฮะ มันติดนิ้วดีมากเลยอ่ะ กดปุ๊บลั่นปั๊บนะครับ ไม่มี delay โอ้ และที่สำคัญมันไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมอะไรอ่ะ ก็แค่ตัวเคสกับฟิล์ม ตอนนี้หลายคนอาจจะเริ่มสนใจเคสตัวนี้ขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ว่ายังมีข้อข้องใจอยู่ว่ามันใช้กับเกมอะไรได้บ้าง บอกเลยว่าเกมยิงปืนดังๆในมือถือเนี่ยใช้ได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ยู บี จี Mobile Call of Duty Mobile Warzone Mobile Free Fire Bloodstrike อะไรพวกนี้ได้หมดครับ ขอแค่ว่าเกมเหล่านั้นน่ะสามารถปรับ layout ปุ่มได้ย้ายปุ่มยิงย้ายปุ่มเล็งมาที่ขอบจอ เพื่อที่จะกดปุ่มสองปุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเกมอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับผมแอบบอกก่อนเลยว่าที่ท้ายคลิปมีกิจกรรมแจกเคสตัวนี้ด้วยฉะนั้นดูคลิปนี้ให้จบนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามา test ในเกม Warzone Mobile กันสักตาแล้วกันว่าเจ้าตัว RhinoBuff เนี่ยจะช่วยพัฒนาฝีมือให้ผมเล่นได้ดีขึ้นขนาดไหนนะครับไปลุยกันมาครับ ใครไปลงข้างบนใคร <laughs> ไปหนึ่ง เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไร <laughs> อยู่ๆก็เอาปืนมาทุบ วู้สวัสดีครับพี่ มาจ้า ผู้ชมมันสะดวกสบายมาก ปุ่มนี้เล็งนะครับ ปุ่มนี้ยิง รู้สึกเลยว่าไม่มีปัญหาการเมื่อยนิ้ว นะฮะมือไม่เหน็บไม่ชาสรีระมันแบบธรรมชาติมากนะครับ อันนี้เอาหันหน้า อันนี้เอาเดินนะครับ นี่เล็ง นี่ยิง สบายครับ แอบอยู่นี่ตัวหนึ่ง ดาวสองครับ เหลือตัวเดียวแล้วครับเหลือตัวเดียว เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อยฮะ <laughs> ผู้ชมอันนี้ผมพูดจริงๆเลยอันนี้เป็นการใช้ iPhone เล่นเกมครั้งแรกของผมถ้าไม่ได้ใช้ RhinoBuff ที่มีปุ่มกดข้างบนแบบนี้ทุกทีถ้าผมจะเล่นเกมมือถือผมจะใช้ เกมมิ่งโฟน ตลอดเพราะว่าผมติดการใช้ปุ่มข้างบนแบบนี้เพราะ iPhone มันไม่มีผมไม่คิดจะใช้เลยโอ้โหเปิดประสบการณ์การแปลง iPhone เป็น เกมมิ่งโฟน ว่ะว้าวมันทำให้การเล่นเกมเนี่ยง่ายขึ้นมากเดี๋ยวขออีกตานึงแล้วกันกำลังมันเลยครับโอ้โหเพื่อนเราสายบู๊อะ มาลงตรงนี้นี่ฝีมือไม่ธรรมดาแน่นอนข้างหน้าหนึ่งตี้ครับ มาจ้ามาจ้า สุดยอดเพื่อน เฮ้ยมีคนลงมีคนลงตรงนู้น เพื่อนเราทันมาตอนไหนเนี่ย แม่ปาดหน้าเฉยเลยพอใช้ RhinoBuff แล้วเนี่ยรู้สึกอยากบวกขึ้นครับทุกทีไม่ค่อยกล้า อันนี้วิ่งใส่อย่างเดียวเลย ความมั่นใจเพิ่มขึ้นว่าแบบเราน่าจะบวกได้เลยครับ ไปครับ ไม่ต้องไม่ต้องยืนไม่ต้องยืนโอ้โห เพื่อนบูแบบไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ นายก็ใช้ RhinoBuff เหมือนกันอย่างนั้นล่ะแน่ <laughs> ใครโหดๆนี่สันนิษฐานว่าใช้เคสตัวนี้ไว้ก่อนเลยอันนี้ผมไม่ได้อวยนะแต่มันเล่นเกมดีขึ้นจริงอ่ะ เนี่ยมันเล่นง่ายมากอ่ะ แบบอำนวยความสะดวกในการกดสุดๆ โอ้โหเพื่อนโดดไปแล้ว <laughs> เพื่อนแบบ ใจร้อนเกินน่ะ ได้ยินเสียงปืนไม่ได้อะโดดไปก่อนเลยเพื่อนเราเหลือตัวเดียวแล้วฮะเหลือตัวเดียว ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เฮ้ยไปไหน อย่าหนี อ้าวเรียบร้อยโอ้โห เป็นไงฮะ เรียบร้อยสองแชมป์ติด <laughs> เป็นไงฮะ ตามสโลแกนเขาเลย GET BUFFED UP ด้วย RhinoBuff อ่าอุปกรณ์เสริมความแม่นยำ เอ ฟ พี เอส สำหรับชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะ หลังจากลองใช้งานมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าชอบมาก เครื่องไม่ร้อนเลยด้านหลังเปิดโล่งระบายความร้อนได้อย่างดี ปกติเล่นเกมแล้วใส่เคสนะครับ สิบยี่สิบ นาทีนี่เครื่องต้องร้อนแล้ว แต่นี่แบบไม่มีปัญหาเลย แล้วที่ชอบที่สุดเลยปุ่มเสริมพิเศษ สอง ปุ่มด้านบนนี้นะครับบอกเลยว่า ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันจะมีแบบกดติดติดดับดับบ้างไหมแต่นี่ที่กดไปกด หนึ่ง ครั้งติด หนึ่ง ครั้งกด สอง ครั้งติด สอง ครั้งนะฮะจะคลิกรัวยังไงมันก็ติดนิ้วดีมาก สัมผัสเขามันแม่นยำสุดๆนะครับเออแล้วมันไม่มีอะไรมาเกะกะหน้าจอขณะเราใช้งาน อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้สิทธิบัตรเทคโนโลยีเขาเลย เขาเหมือนจะเป็นการส่งคลื่นกระแสไฟฟ้าอะไรไปที่ตัวฟิล์ม แล้วก็ให้ตัวฟิล์มเนี่ยกดสั่งการไปที่หน้าจออีกทีนะครับเจ๋งมาก ตอนนี้หลายคนอาจจะอยากรู้ราคาแล้วแพงหรือเปล่าครับ ไม่เลยฮะเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะปกติเราซื้อฟิล์มก็เท่าไหร่แล้ว ซื้อเคสก็เท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้แพ็คคู่ combo ทั้งเคสทั้งฟิล์ม ใช้งานร่วมกันนี่perfect มากนะครับผมว่าตอนนี้หลายคนน่าจะคันไม้คันมืออยากได้เจ้าตัวนี้ไปใช้งานกันบ้างแล้ว คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อแล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าตัว RhinoBuff ได้ที่เว็บไซต์ของ RhinoShield เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้คุณผู้ชมอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกับทาง RhinoBuff ที่หน้าเพจ RhinoShield หรือกดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง description กับกิจกรรมการแจก RhinoBuff เอฟ พี เอส Precision Kit จำนวน สิบห้า รางวัลตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับ เพียงแค่กดไลค์แล้วก็แชร์โพสต์ที่อยู่ในลิงก์ description จากนั้นแท็กเพื่อนหนึ่งคนพร้อมกับคอมเมนต์ว่าอยากใช้ RhinoBuff เล่นเกมอะไร แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลแล้วครับง่ายมาก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับที่หน้าเพจ RhinoShield โอเค ถ้าหากผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ